โอเคเนาะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโปรแกรม Sony Vegas Pro สิบสี่ นะ แบบพื้นฐานเลยแบบเร็วๆเลยดีกว่ามาเริ่มกันเลย อันดับแรกครับ ตัดต่อวิดีโอต้องมีอะไรฮะ ใช่ครับ ต้องมีคลิปวิดีโอครับ ไปที่ Import นะฮะ อันนี้คือวิธีหนึ่งนะฮะ คือไปที่ Import แล้วก็ไปหาไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกไว้ครับ อ่า สมมติว่าผมจะเลือก อ่า เลือกผมจะเลือก N อันนี้ปึ๊บปึ๊บสั้นๆ โอเค หรือว่าคุณจะเปิดโฟลเดอร์แล้วดึงลงมาก็ได้ แล้วแต่คุณจะเลือกแบบไหน แต่ผมจะเลือก Import นะ เท่กว่า อันนี้ก็ถามว่าเออจะให้เป็นโปรเจกต์เป็นแบบว่าตามวิดีโอเลยไหมก็ตอบ yes ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปเปลี่ยนตรงนี้ จริงๆแล้วอ่ะตรงนี้เราเปลี่ยนก่อนเลยนะฮะสำหรับผมผมจะตั้งเป็นสำหรับผมนะผมจะตั้งเป็นแค่นี้พอแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ แล้วก็ดูคุณภาพวิดีโอแล้วว่าวิดีโอเรามีคุณภาพเท่าไหร่ แล้วก็เลือกเอาว่าจะกี่ frame rate นะ ผมจะเลือกเป็นสมมติผมเลือกเป็น หกสิบ frame rate เลยก็ได้ โอเค แล้วก็ดูเชฟนี้ ตามนี้เลยนะฮะ ทุกอย่าง โอเค กดโอเคไปฮะ แล้วก็ตั้ง preview นี้เป็นคำว่า full นะฮะ ภาพจะลื่นที่สุด โอเคนะ โอเค มารู้จักตัวแรก ตัวนี้ข้างบนคือวิดีโอ ข้างล่างคือเสียงว่าจะลากไปไง เสียงกับวิดีโอจะติดกันตลอดเวลา ใช่ไหมโอเค ถ้าอยากจะเอาเสียงแยกออกจากวิดีโอให้คลิกตรงไหนก็ได้ แล้วกดตัว U ครับ จะเป็นการดึงออก อ่าเนี่ยไม่ยากไม่ยาก เอาไว้ทำไมอันดับแรกก็เอาไว้พวกใส่เป็นเอ่อเอฟเฟกต์เพลงอะไรเงี้ย เออใช่ ใส่เป็นเพลง ติ้งตองติ้งตองไปผมเอาเพลงเพลงเปิดตัวจอซีน่าไหมไหนอึ๊บผมก็ลงมาปึ๊บอีก track หนึ่งอะไรอย่างงี้ อ่าเบาเพลงนิดนึง ลบเสียงทิ้ง กด delete เลยฮะ แต่วิดีโอก็ยังจะยังอยู่ เห็นป่ะ นี่ อันนี้ไปเร็วๆเลยนะ ตามผมให้ทันนะ มันก็จะเป็นเพลง อ่า ใช่ไหม เสร็จแล้วต่อไปอะไร ตัดคลิปตัว S ตัว S ก็คือการแบ่งคลิป นี่ ตัว S ตัว S แบ่งคลิป อ่า ดูนะ ถ้าเราแทรกวิดีโอนี้เข้ามาอย่างนี้ แล้วเราลองเล่นวิดีโอดู ก็จะทำให้ตัวคลิปเนี่ยมีความ smooth ปึ๊บ เฟี้ยวปะเฟี้ยวปะเออ นี่ แล้วแต่ลูกเล่นของพวกคุณนะว่าจะใช้วิดีโอแบบไหนทำอะไรอะไรอย่างนี้ โอเค ต่อไปก็ speed เหรอ speed คลิปก็แค่กด Control ค้างไว้ให้เป็นสัญลักษณ์นี้ ยึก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 อย่างนี้ อ่า ดึงคือ slow เข้าคือ speed จำแค่นี้พอ ดึง slow เข้า speed แล้วแต่คุณจะปรับใช้ยังไง ตรงนี้คืออทำให้วิดีโอมืด สว่าง อันนี้ทำให้โอค่อยๆเรียกว่าอะไร ค่อยๆฟลิปหายปึ๊บ อ่า ทำเหมือนกันครับ หลักการเดียวกันครับ เสียงก็เหมือนกันก็คือ กด S ตัดเสียงปุ๊บ ผมไม่เอาตรงนี้แหละ ผมลบทิ้งแม่งเลย จริงๆยังไม่ควรทำงี้นะ จริงๆควรใช้ย่อแล้วยืดเอานะฮะ เสียงก็ปึ๊บปรับได้ปรับได้ อ่าทางต่อไป Explorer อันนี้หาไฟล์ไม่มีอะไรมาก ต่อไป อันนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนระหว่างหน้านั่นเอง แล้วแต่เราจะเลือกใช้แบบไหนนะฮะ นี่นี่เยอะแยะเลย สิบสี่นี่แถมมาให้เยอะมากเลย มี split มีอะไรอย่างงี้ ก็แค่อย่างที่ผมบอกเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงอันนี้มาใส่ปุ๊บ อืม แค่นี้เองครับ มันก็จะเป็นละ ปุ๊บ แต่นี่ถือว่าทำไมถึงแหลกนะ เพราะว่าเข้าใจด้วยโน้ตบุ๊กผมใช้โน้ตบุ๊กตัดอยู่ <laughs> ไม่ใช่คอมโน้ตบุ๊กไม่ได้ดีเลยขนาดนั้น เออ ก็เลื่อนนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันโน้ตบุ๊กผมไม่ไหว โอเค ต่อไป เอฟ เอ็กซ์ จำไว้ว่า เอฟ เอ็กซ์ ย่อมาจาก Effect เออ คือ Effect อะไรอันเดียวกัน ก็มีหลากหลายนะฮะ นี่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 เยอะแยะไปหมดเลย Effect เลือกเอา <laughs> ใช้ไหน หรือว่าจะไปกดตรงนี้เลยก็ได้ ปุ๊บ แต่เราต้องจำชื่อนะว่าจะเอาไหน จำชื่อมาแล้วก็เลือกตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าคนที่แบบว่าใช้บ่อยอะไรเงี้ย จำชื่อเอาแล้วก็มาเลือกตรงนี้เอาก็ได้ แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ ซูม ซูมเข้าซูมออก ดูดูดูหน้าจอพรีวิวไว้ อ่ะ ผมก็เลื่อน ฟืด มันก็เลื่อนตามผมเห็นปะเลื่อนไป ตามนี้ ซูมออก ซูมเข้า อันนี้จะใช้เป็นการซูมคลิปก็ได้นะ แบบว่า อยากให้ซูมแบบตำแหน่งฮาๆนั่นก็ซูมไปปุ๊บ อย่างนี้ หรือจะเล่นไปแบบนี้ก็ได้ อ่ะ สมมุติว่า อันนี้เป็นคร่าวๆ เป็นแบบว่าใช้ time นะ อ่า แบบนี้ปุ๊บ เราจะให้ค่อยๆซูมเข้าไป เรากดตรงนี้ ปุ๊บ กด mark ไว้ แล้วก็เอาตรงนี้เลื่อนมาประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ สุดเลยก็ได้ เลื่อนมา อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วเราทำซูมเข้าไป ฟืบปุ๊บ อ่ะ สังเกตว่ามันจะมีตัวมาร์กอยู่สองอันใช่ไหม ตัวนี้กับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวดู พอเราไปเล่นคลิป ดูนะ อ่า เห็นไหม มันจะค่อยๆซูม อันนี้คือแล้วแต่ เอ่อ ความ create ของแต่ละคนว่า <laughs> จะใช้ยังไงอะไรยังไงนะฮะ อ่ะ ที่ผมบอกว่าเพลงไม่ควรตัดไป เพราะว่าเผื่อเราเก็บไว้ใช้ได้นะฮะ ส่วนที่ที่ต้องทำก็คือ สมมติว่าเพลงมันยาวๆอย่างนี้ไหม เราแค่ ฟึบ ดึงเข้ามาอย่างนี้ เพลงมันก็เล่นแค่นี้อยู่แล้ว เผื่อแบบว่าเราจะต่อคลิปเพิ่มอะไรเงี้ย เราสามารถดึงเพลงใช้ต่อได้ คือว่าถ้าเราตัดไว้แค่ไหน เพลงก็จะหยุดแค่นั้น แล้วก็จะเริ่มใหม่ ทำให้เพลงขาดตอนนั่นเอง ไม่สนุกนะฮะ ต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้คือเป็นเหมือน เอ่อ เทคอย่างหนึ่ง <laughs> แล้วแต่รูปแบบเราจะเลือกใช้ยังไง มันก็เป็นแบบวงกลม solid color ก็เป็นพื้นหลัง text นี่ก็ตัวอักษรอะไรเงี้ย เออ แต่ต้น text ตัวอักษร อันนี้ก็เป็นพวกทีวี เออ นี่ก็เป็นแบบเลื่อน เออ เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ สายฟ้า อืม อันนี้ก็เป็นแฟลร์ flare เออ flare เป็น flare อันนี้ก็เป็นแบบตอนจบในหนังอะไรเงี้ย เคยเห็นปะ ขึ้นมาอะไรเงี้ย โอเค คร่าวๆนะ ชุบ ต่อไป ทำยังไง กด double click เลยฮะ ครอบ loop ออกให้หมด loop ไปเลย ไม่ใช่ไฟล์ที่ save นะ ไปที่ไฟล์ render as หรือจะไปที่นี่เลยก็ได้ รูปสัญลักษณ์ตรงนี้ นี่นี่นี่กดฟ้าบ อ่ะ แล้วก็ตั้ง เรียกว่าอะไร โฟลเดอร์ที่จะเก็บว่าเก็บไว้ไหน สำหรับผมจะใช้เป็น render เป็น เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม วี เพราะว่าไฟล์จะเล็กนะฮะ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ นี่ที่ผมเลือกตอนแรกจำได้ไหม ที่ผมเลือกตรง preview ตอนแรกเลย เลือกตัวนี้ แล้วก็ไปตั้งค่าข้างในได้ว่าจะเอาวิดีโอของเราให้เป็นกี่เฟรม ก็ตั้งไป หกสิบ เฟรม อะไรอย่างงี้ โปรเจกต์ปุ๊บผมก็ตั้งเป็นโปรเจกต์ที่เราดูก็คือเป็น preview โอเค แล้วกดโอเค เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วย render แค่ loop ที่เราคุมเท่านั้น อ่า เรียกว่าอะไร วิดีโอมันได้ไม่หลุดออกไปไกลมากแล้วกด render ครับ แล้วก็รอให้เสร็จแค่นั้นเอง จบ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแค่พื้นฐานเอง แล้วแต่คนจะไป เอ่อ create ยังไง ต่อยอดยังไงก็แล้วแต่พวกคุณ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ